ครับตอนนี้ ปฏิบัติการแล้วนะครับตัวนี้คือ ช่อง ระบายไอ้น้ำมันเครื่องนะครับอันนี้ก็ได้ท่อมาแล้วนะครับก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับเข้าไปแล้วก็มี สายพานมีรัดเข็มขัดเก่านะครับ รัดไว้ รัดไว้นะครับส่วนท่อตัวนี้ก็ปล่อยลงไป ข้างล่างนะครับปล่อยลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างแต่เห็นอยู่ข้างล่างนะครับเป็นท่อทิ้ง ส่วน ตรงนี้นะครับที่ ที่ท่อ แอร์โฟ นะครับก็จะมี ที่ปิดนะครับถือมาก็ปิดเข้าไปครับ ก็ใช้ตัวรัดเดิมนะครับ รัดเข้าไปนะครับก็จบแล้วนะครับ อันนี้เป็นการ จัดการกับ ไอ้น้ำมัน ของ Isuzu D-Max สองพันเจ็ด นะครับ